ขอเชิญพบกับมวยไทยยุคปี 2516 กับการแบกน้ำหนักในตำนานถึง 9 ปอนด์ครับ เป็นการเจอกันระหว่างผุดผาดน้อย วรวุฒิหรือไอ้หมูแข้งทองครับ ซึ่งน้ำหนักตอนชั่งมีน้ำหนัก 132 ปอนด์ครับ เจอกับยอดสิงห์ ศ.พญาไทครับ ในน้ำหนัก 141 ปอนด์ครับ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ เดือนกรกฎาคมครับผม ตัดมาที่ยกที่ 2 กันเลยทีเดียวครับ ทางด้านของผุดผาดน้อย หรือเจ้าของฉายาไอ้หมูแข้งทองครับผม ก็มีประวัติชีวิตที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าในยุคสมัยของเขาเนี่ย ได้เป็นถึงแชมป์ฟลายเวท จูเนียร์เฟเธอร์เวท จูเนียร์ไลท์เวทของสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ แล้วก็หลังจากที่ครูหมูแขวนนวมนะครับ ก็ได้รับการบรรจุในหอเกียรติยศของเวทีมวยราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาปี 2527 ครับ นอกจากนี้แล้วท่านเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการทาบทามให้ไปสอนที่ฝรั่งเศสนะครับ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของยิมฝรั่งเศสติดต่อท่านมาให้ไปสอนที่นั่นครับ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าไทยบ็อกซิ่งครับ แต่ว่าครูหมูหรือว่าคุณผุดผาดน้อยครับ แกเป็นคนที่คัดค้านครับ แล้วก็ขอให้ใช้ชื่อว่ามวยไทย หลังจากนั้นที่ยิมที่นั่นก็ใช้ชื่อว่าฟรานซ์มวยไทยเป็นต้นมาครับทำให้ฝรั่งรู้จักศิลปะการต่อสู้ของประเทศไทยว่ามวยไทยนับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ อ่ะมาดูครับ ยกที่ 3 ครับ เดินเข้าหาครับกางเกงสีทึมๆนี่คือผุดผาดน้อยครับ กางเกงสีขาวนี่ยอดสิงห์ ศ.พญาไทครับ ไฟนี้นี่ย้ำอีกครั้งว่าครูหมูหรือผุดผาดน้อยเนี่ยแบกถึง 9 ปอนด์ครับแหมมันเจอกันได้ยังไงก่อนครับผมมาครับจังหวะนี้ครับแหมแบก 9 ปอนด์ก็ไม่หวั่นครับแลกเข่ากันผมจังหวะนี้กรรมการแยกออกมาแหมสมัยนี้นี่แค่ 2 ปอนด์4 ปอนด์นี่ก็เป็นปัญหาแล้วนะครับ นี่สมัยก่อนนี่โอ้โหแย่แบกกัน 9 ปอนด์เลยทีเดียวนะฮะเอาครับเดินเข้าหาครับแต่ตะลังมาครับผางลำตัวคืนครับไอหมูแข้งทองครับแหมเพราะว่าได้ฉายานี้มาเพราะว่าครูผุดผาน้อยเนี่ยแกมีแข้งซ้ายที่หนักหน่วงครับแหมแต่ต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่หนักกว่ากันถึง 9 ปอนด์นี้จะเป็นยังไงครับจะรับมือยังไงครับกับยอดแสงสิงห์ ศ.พญาไทครับขวามาครับเจอซ้ายตะล่างคืนครับสายนี้ไม่ถึงครับยอดสิงห์สายลำตัวไปครับผุดผาน้อย เดินเข้าหาครับซ้ายลำตัวครับเข็บเข้ามาครับยอดสิงห์ครับขวาล่างครับยอดสิงห์จังหวะครับวงในครับล็อกเอาไว้ก่อนครับตีเข่าซ้ายมาครับแกโดนเข่าทีถึงกับสะดุ้งโหยงเลยทีเดียวนะโอ้โหนี่ฮะน้ำหนักที่ต่างกันมากครับสายลำตัวครับผุดผาดน้อยครับเดินเข้าหาหมัดเจอแข้งครับขวาตัดล่างมาครับยอดสิงห์เดินเข้าหาครับยอดสิงห์ขวาลำตัวซ้ายครับผุดผาน้อยตีเข่าใส่ครับยอดสิงห์ครับจังหวะแรกเขาครับเข่าใส่รัวๆเลยครับยอดสิงห์โอ้โหดูแกล็อกเข่าครับเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาครับเข่าได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับยอดสิงห์ครับ เก็บเข้าหาครับแข้งขวาลำตัวยอดสิงห์ครับซ้ายโต้ไปครับซ้ายอีกทีครับ double เจอขวาคืนมา ผุดผาดน้อยก็ไม่ยอมครับผมเรียกว่าโต้เถียงอาวุธตลอดเวลานะครับไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวแน่นอนฮะขยับออกมาครับขวามาครับยอดสิงห์ครับเข้าไปครับแข้งซ้ายครับผุดผาดน้อยขวามาครับยอดสิงห์แข้งซ้ายสูงครับผุดผาดน้อยครับขวาอันนี้หลุดครับยอดสิงห์โอ้โห และแข่งกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับร้อยครับร้อย อ่ะมาครับเดินเข้าหาครับ ขวาประล่างมาครับ จับมาครับหมุนไปก่อนครับเอาซ้ายโต้ไปเอาขวาคืนมาโต้มาเหมือนกันจังหวะสวนแข้งครับจังหวะนี้ครับซ้ายครับผางเข้าไปครับ อ่ะหมดยกที่3ครับ ตัดมาเลยครับอ๋อมาดูภาพช้าครับนี่ครับจังหวะแข้งซ้ายครับติดบังครับ ของผุดผาดน้อยครับ ขวามาตัดพับได้ครับเจอซ้ายโต้คืน ซ้ายย้ำอีกทีครับขวาตัดล่างมาเหมือนเดิมครับทางด้านของยอดสิงห์ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับขยับเข้าหาครับนี่ครับขวาครับลำตัวครับทางด้านของยอดสิงห์ครับแล้วซ้ายโอ้โหจังหวะแรกแข้งครับแล้วก็ซ้ายย้ำอีกทีครับตอนที่ขวาจะโต้คืนครับ หนักหน่วงกันเหลือเกินหนักหน่วงทั้งคู่ครับ มาต่อกันยกที่4ครับ นี่ปี 2516 เลยทีเดียวฮะ ขวามาครับ ยอดสิงห์ครับ ซ้ายสาดไปครับขวาโต้คืน ถีบดักไว้ก่อนครับขวาลำตัวครับออกหมัดเข้าลำตัวครับท่านของผุดผาดน้อยครับโอ้หมัดแรกแข้งเลยนะฮะแข้งมาหมัดโต้ครับ แม่ เรียกได้ว่าแลกทันทีเอาเทลงไปครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โห32 132 ปอนด์เท141 ปอนด์ครับอัปเปอร์คัตครับเอาฮุกซ้ายครับผลักออกไปก่อนครับผุดผาดน้อยครับหมัดขวาลำตัวซ้ายลำตัวครับ ซ้าย เจอขวาสวนขึ้นเหมือนกันครับมาครับหมัดขวาของยอดสิงห์ครับซ้ายลำตัวผุดผาดน้อยขวาครับเจอเข่าขวาจับตีเข่าซ้ายขวาครับอีกทีซ้ายโอเข่า4เข่า5เข่า6ครับผุดผาดน้อยพยายามจะโต้ด้วยลำตัวครับ แม่ดูแกซัดลำตัวใส่ครับเอาลำเริ่มจุกครับยอดสิงห์เริ่มจุกยอดสิงห์เริ่มมีอาการพลือโชคครับยอดสิงห์ก่อนเอาตัวรอดผุดผาดน้อยจับมาแล้วตีเข่าแล้วติดเชือกโอ้ย เอาละครับแม่มันเหลือเกินครับแม่ครับหมัดครับรวมหมัดเข้าไปครับเห็นว่าทางด้านของยอดสิงห์เริ่มมีอาการที่ลำตัวครับผุดผาดน้อยพยายามจะโต้ลำตัวครับใส่อัดใส่เข้าลำตัวครับยอดสิงห์กอดเอาตัวรอดไว้ก่อนครับผมจังหวะนี้ กรรมการแยกออกมา เดินเข้าหาครับทีครับผุดผาดน้อยครับอัดลำตัวครับผุดผาดน้อยแข้งซ้ายลำตัวครับยอดสิงห์ยอดสิงห์แหมยอดสิงห์เหมือนจะนิ่งครับยอดสิงห์ต้องล็อกไว้ก่อนครับยอดสิงห์พยายามตีเข่าแต่ไม่ถนัดเหมือนตอนแรกครับโอ้โห แม่ครับ มาครับแข้งขวาเจอหมัดครับเอาหมัดอัดลำตัวครับผุดผาดน้อยครับ ยอดสิงห์เดินเข้าหายอดสิงห์ขวาสูงครับผุดผาดน้อยอัดลำตัวครับแล้วก็ล็อกไว้ก็เดี๋ยวเหวี่ยงลงไปครับแล้วจับตีเข่าแหม่ขึ้นโอ้โห แหม่ขึ้นโหนเป็นสไปเดอร์แมนเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับ เข็บออกมาครับ หวดเข้าไปครับเพียครับนี่ครับเพียลำตัวครับเอาเจอเข่าขวาคืนครับแหม่จากยอดสิงห์ครับ แม่ทางด้านของผุดผาดน้อยนี่คือเล่นลำตัวเลยนะฮะ แล้วดูว่ายอดสิงห์จะเป็นยังไงครับ ซ้ายครับอันนี้หลุดไปหน่อยครับ ขยับเข้าหาครับยอดสิงห์เดินเข้ามาผุดผาดน้อยถอยครับ ยอดสิงห์เตะขวาลำตัวครับ จับครับ แทงเขาครับ ยังไงครับหมุนมาหมุนมาครับสู้สุดใจครับ แม่ นี่สู้ซะไม่นึกว่านี้น้ำหนักต่างกัน9 ปอนด์นะครับโอ้โห มาครับซ้ายครับผม เดินเข้าหาครับยอดสิงห์เดินเข้าหาผุดผาดน้อยถอยก่อนครับผุดผาดน้อยถอยก่อนแข้งซ้ายสูงครับแข้งขวาโต้มาครับยังไงครับจับอัดเข่าอัดเข่าครับ กรรมการแยกหมดยกพอดีครับโอ้ย แหม่มันได้ลุ้นมันได้สนุกครับร้อยครับร้อยจังหวะนี้ครับทีครับนี่มาดูภาพช้าครับนี่ขวาผางครับหมัดโต้ลำตัวคืนครับนี่หมัด แข้งแรกหมัดครับ ใครจะไปก่อนกันครับนี่แข้งแรกหมัดครับโอ้โหแล้วแกโดนไปได้หลายแข้งนะฮะแต่แกยังทนครับพยายามอัดหมัดลำตัวคู่ต่อสู้ครับจังหวะนี้ครับ แล้วดูครับนี่ครับซ้ายลำตัวอัดมาครับแล้วทางด้านของยอดสิงห์ครับแกล็อกครับแล้วก็ขึ้นเข่าขวาแล้วก็ดูครับผุดผาดน้อยแกสวนหมัดมาทุกดอกเหมือนกันครับเข่าแลกหมัดครับ คนหนึ่งเข่าลำตัวคนหนึ่งหมัดอัดลำตัวนะครับไปครับนี่ผางครับผางเข้าไปครับแล้วผางเข้าไปครับ แม่ครับจังหวะนี้ดุเดือดเหลือเกินครับ ร้อยหนัดครับร้อยหนัด แม่ เอาเลยเดี๋ยวดูฮะนี่จังหวะที่ยอดสิงห์มีอาการครับแบบสะดุ้งโยงเลยครับหยับโยง แม่ เรียกว่านี่มวยปี 2516 เลยนะครับ ดูการใส่อาวุธครับแล้วนี่ครับจับบิดแล้วจะบิดไปครับแล้วก็ขึ้นไปโหนเลยครับโอ้โหเกี่ยวแบบสไปเดอร์แมนเลยทีเดียวผมจังหวะนี้ครับ มาต่อกันยกที่5ยกสุดท้ายครับ มาครับเดินเข้าหาครับยอดสิงห์ครับแข้งขวามาครับแข้งซ้ายโต้ครับผุดผาดน้อย ยอดสิงห์ ยอดสิงห์สืบเท้าเข้าไปครับผุดผาดน้อยโอ้ยหมัดแรกแข้งครับ ระวังครับ เดินเข้าหาครับนี่แข้งมาแข้งคืนครับแข้งซ้ายครับอัดอีกทีครับเบิ้ลแข้งครับผุดผาดน้อยครับ หมัดซ้ายครับนี่จับ จังหวะนี้หลุดไหนครับยอดสิงห์ ยอดสิงห์เดินเข้าหาขยับเข้าไปครับ หมัดเจอแข้งครับผุดผาน้อยถอยออกมาแล้วถีบดักไว้ก่อนครับแม่เวียงหมัดซ้ายมาถีบออกไป ผุดผาน้อยถอยมาครับแข้งซ้ายโต้ขวามาแข้งมาแข้งมาแข้งกลับไม่โกง ยังไงครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับขยับเข้ามาครับ แล้วดูแข้งซ้ายเบิ้ลแข้งครับผุดผาน้อยครับ แขบออกมาครับ ผุดผาน้อยต้องถอยครับผมจังหวะนี้ครับ แหม่ครับโอ้เสียหลักครับทางด้านของยอดสิงห์ครับ แม่เกือบจะลงไปนั่งเครงครับค้ำไว้ได้ก่อนครับขวามาขวาคืนซ้ายมาขวาคืนครับขออภัย เดินเข้าหาครับ ยังไงครับยังครับไกลจะหมดเวลาครับซ้ายเนี่ยหลุดนี้ครับหลุดครับ ผุดผาน้อย ซ้ายลำตัวครับ เจอหมัดเข้ามาแล้วจับมาตีเข่าขวาครับ ตีเข่าคืนครับ ตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนครับ โอ้โหแล้วแยกยากโอ้โห โอ้โห ไม่ยอมปล่อยทั้งคู่ครับ <laughs> กินเวลาครับเอาแล้วก็หมดยกครับ แล้วก็คือผุดผาดน้อยแกลงไปเป็นลมครับแกเป็นลมเลยนะฮะ โอ้หมดแรงครับ แล้วกรรมการชูมือให้ยอดสิงห์เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับโอ้โห นี่ครับนี่คือมวยยุค 2516 ครับแล้วดูแกเป็นลมจริงๆนะเพราะว่าแกแบกน้ำหนักคู่ต่อสู้ถึง9ปอนด์ครับแล้วคือใส่สุดแรงจนหมดแรงเลยครับ โอ้โหแต่ก็ยอมรับน้ำใจครับว่า แม้คู่ต่อสู้จะน้ำหนักมามากกว่าตัวเองถึง9ปอนด์ก็ยังสู้ได้อยู่นะฮะ สู้เต็มที่ครับ ใส่